พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Seal What the Fun เกมนี้เป็นเกมแนววิ่งวิบากจาก Seal Online นั่นเองนะครับผมวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับทำอีท่าไหนก็ได้ให้ไปถึงเส้นชัยให้ได้เร็วที่สุดนะครับฟังดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายตรงที่ว่าเราเล่นพร้อมกับผู้เล่นอื่นหลายคนเนี่ยแหละครับแล้วก็อาจจะโดนขัดแข้งขัดขาอาจจะโดนผลักตกเหวอะไรแบบนี้ครับก็ทำให้เกมนี้มันมีสีสันและอรรถรสมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเปลี่ยนรูปแบบเป็น free to play ด้วยครับก็คือสามารถดาวน์โหลดไปเล่นฟรีได้เลยครับแล้วก็เอาเงินไปซื้อพวก costume อะไรเงี้ยมาตกแต่งตัวละครแทน และนอกจากนี้ตัวเกมยังรองรับภาษาไทยอีกด้วยนะครับสามารถไปเปลี่ยนได้ที่ตั้งค่าของเกมเลยครับผม ส่วนโหมดการเล่นหลักๆจะมี 2 โหมดเท่านั้นนะครับก็คือจะมีโหมด Single Player อันนี้คือเล่นคนเดียวนั่นแหละแล้วก็มีเรื่องของการจับเวลามาเกี่ยวข้องและอีกโหมดหนึ่งก็คือหาห้องแบบอัตโนมัติครับก็กดปุ่ม Play ได้เลยแล้วก็รอเวลาสักครู่นะครับผมส่วนคนที่อยากจะเล่นกับเพื่อนก็ทำได้ครับดูด้านขวาล่างมีคำสั่งปาร์ตี้อยู่นะครับก็ให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนสร้างนะครับเราจะได้รับตัวเลขรหัสมาแล้วก็ก๊อปเลขตัวนี้แหละครับไปให้เพื่อนส่วนเพื่อนก็เข้ามาที่เมนูเดียวกันเลยคือปาร์ตี้แต่ว่าคราวนี้กดใช้คำสั่งจอยปาร์ตี้ครับแล้วก็กรอกเลขที่เราได้รับจากเพื่อนแค่นี้แหละครับก็จะเข้าไปเล่นห้องเดียวกันได้แล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่นแบบคนเดียวให้ดูก่อนกันละกันครับคือผมพยายามจะหาคนไปเล่นด้วยครับมันหายากมากเลยเหมือนคนยังไม่รู้กันนะว่าเกมนี้เขาเปลี่ยนมาให้เล่นฟรีแล้วอะโอเคเริ่มได้เลยครับผมเจอแท่นโดดก่อนเลยครับไปยืนเฉยๆก็ได้เดี๋ยวมันจะตีนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่สูงมากแสดงว่าผิดอันนะครับลองไปดูอันอื่นเฮ้ยอันนี้สูงอยู่น่าจะไปถึงไหมถึง อุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เหยียบนานไม่ได้ครับคือยิ่งเหยียบมันก็ยิ่งยวบไง โอเค ส่วนอันนี้ เหมือนกันครับเหยียบนานๆแล้วมันจะยวบ โอ้เกือบไหลเกือบไหลนี่ โอเคไปได้อยู่ครับแต่ว่ามันมีพัดลมอยู่ตรงนู้นน่ะจะไปได้ไหมเนี่ยโอ้เดี๋ยวเหยียบนานไม่ได้โดดนานก็ไม่ได้โดนไอ้พัดลมพัดนะครับ โอ้ย ไปทางไหนดีวะเนี่ยทางนี้แล้วกันไปพัดผมไปหน่อยโอเคเห็นเส้นชัยอยู่ด้านหน้านะครับด่านนี้ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็เล่นคนเดียวไงถ้าเล่นหลายคนอ่ะมันจะนัวไงเพราะว่ามันตีกันได้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครใช้เมาส์ก็คือคลิกซ้ายครับมันจะเป็นการตบกันแบบนี้เห็นป่ะมันแกล้งกันได้ด้วยไงถึงแม้ว่าจะไม่มีของให้เก็บอะแต่มันแกล้งกันได้นะ โอเคเมื่อกี้เหมือนกับเกิดเหตุการณ์อะไรผิดปกติโดดไม่ข้ามเฉยเลยครับ มาดูอันนี้ดิ ถึงไหม เฮ้ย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 โดดโอ้โหจริงๆโดดถึงนะมันต้องโดด2จังหวะเว้ยเมื่อกี้ผมดันไปกระโดด2จังหวะก่อนจะเหยียบพัดลมไงมันก็เลยโดดอีกจังหวะหนึ่งไม่ได้ครับซวยเลยครับผมอันนี้โดดจังหวะเดียวพอนะถ้าเป็นโดด2จังหวะซวยเลยครับมันจะกระโดดอีกครั้งนึงไม่ได้ โอเคได้ครับผมผ่านอย่างนี้ผ่าน อยู่ตรงนี้ต้องกระโดดบ่อยๆ โอ้โหเดี๋ยวนะไอ้นี่ จะมาขวางทางเข้าเส้นชัยของพี่อีกเหรอ โอเคครับก็ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายครับผมสำหรับด่านนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักด่านหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมด่านนี้นี่คือจะต้องโดดขึ้นไปด้านบนใช่ไหมแต่ว่ามันมีไอเทมให้เราเก็บด้วยครับก็คือไอเทมทำให้เรากระโดดสูงกว่าปกติแต่ผมลองกระโดดดูแล้วก็ไม่เห็นจะสูงขึ้นอะไรมากขนาดนั้นนะครับก็คือมันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการเหยียบตัวดาวแบบนี้มากกว่านะครับของก็โอเคเก็บไว้แล้วก็ใช้ด้วยนะครับมันไม่มีอย่างอื่นแล้วล่ะมันมีแค่กระโดดสูงซึ่งมันก็โดดสูงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองจริงๆโอเคใช้รัวๆเลยใช้รัวๆไปเก็บด้วยเก็บด้วยไม่ต้องเก็บแล้วล่ะไปเถอะ บางทีก็เหยียบขึ้นได้เลยบางทีต้องกดกระโดดก่อนถึงจะเหยียบได้ ไป ขึ้นทางนี้สินะ ไม่มีแท่นโดดเหรอครับยากแล้วเนี่ยมันยากตรงนี้แล้วเนี่ย โอ้คิดสภาพดิคนมันนัวกันตรงเนี้ยโอ้โห บอกเลย เพลินเพลินไป พัดลมพาพี่ไปหน่อย เย้ก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะครับสำหรับด่านนี้ ทีนี้เรามาดูด่านนี้กันบ้างดีกว่าครับเป็นการเล่นบนน้ำเลยครับผมประหนึ่งเหมือนกับไปสวนน้ำ เอ้ยโอ้โหเกือบไม่ถึงต้องหันไปดูด้านล่างให้ดีอ่ะโอ้โห ไปไงวะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ครับเหยียบได้ตอนแรกผมนึกว่าแบบจะล่วงลงไปไม่ล่วงครับตั้งสมาธิดีๆก็สามารถไปได้อันนี้ก็คือที่ดีดเนาะ ค่อยๆไปค่อยๆไป ได้อยู่ได้อยู่หัวเรียบร้อยเลยโดนหวด โดนหวดไปทีนึง ไม่ ถ้าดูมุมนี้น่าจะง่ายกว่า อันนี้ก็ต้องระวังโดนตีด้วย โดดข้ามได้โอ้ยชุบชุบเนี่ยเอ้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 ยโอ้โห กระโดดขี่ได้ไหมได้อยู่นะกระโดดขี่เมื่อกี้ได้อยู่นะโอ้โหไปไงวะเนี่ย เอ้ยเหยียบได้ไหม มันจะเด้งครับมันจะเด้งครับผมเนี่ยมันเด้งเห็นไหมมันเด้ง แล้วห่วงยางล่ะ ห่วงยางก็เด้งเหมือนกันครับโอ้ย ต้องเหยียบตรงกลางห่วงยางให้ได้ครับ ตรงกลางไม่ใช่ตรงกลางดิต้องเหยียบขอบห่วงยางให้ได้ อันนี้โดดถึงไหมเนี่ยไม่น่าถึงครับต้องเหยียบห่วงยางโอ้โหแล้วล่วงไกลเลยคราวนี้ คือโดดที่ห่วงยางดีกว่าเยอะครับ ไปห่วงยาง ห่วงยางต่อห่วงยางต่อ ไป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  อ้าวห่วงยางอยู่ไหนเอาอยู่ฝั่งนู้นเป็นกรรมล่วงอีกเหมือนเดิมโอ้โห อุ่นๆแล้ว ไม่ใช่อากาศนะหัวเนี่ยเริ่มอุ่นๆแล้ว <laughs> นึกสภาพเล่นกับคนอื่นเดโหตรงนี้นี่คงต่อยกันยับอ่ะ โอเคมาถึงตรงนี้แล้วน่าจะข้ามได้นะครับขออีกทีนึง โอเค โอ้โหยังมีห้องวิบากอีก โอ้โหเกือบ ผมไม่เห็นพื้นเมื่อกี้ เดี๋ยวนี้เปิดทางก่อนผมจะโดดไป ได้ไหมเนี่ยได้เนาะโอเค ข้างล่างไม่มีอะไรอยู่เลยเวรกรรม เราผลักมันแป๊บเดียวมันก็ค่อยๆหมุนแล้วนะถ้าเกิดผลักกันหลายคนน่าจะเร็วกว่านี้นี่ไงนี่ไงนะ แต่คำถามคือจะไปไงก่อนไปไงก่อนลองดูดิโดด1 2โอ้โหไม่ทันครับโดดเร็วไปหน่อยไปห้องอื่นก็ได้วะ โอ้โหเหมือนกับทางมันถูกกำหนดให้มาเป็นอย่างนี้แล้วอะ โอเคโอเคทางนี้ได้อยู่ทางนี้ได้อยู่แล้วนี่ล่ะ ไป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  โดดชุบชุบโอเค กว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้โอ้โหยังต้องเจอกระสุนเป็ดยางอีก โอ้โหเต็มหน้าเลยครับผม ยากครับยากคือมันยิงแบบมันจะมีการชาร์จก่อนแล้วค่อยยิงออกมาทีเดียว2ลูกนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเจอมันยิง2ลูกเราก็เดินข้ามได้เลย เฮ้ยรอก่อนรอก่อน โอเค อุ้ยอันนี้3ลูก อันนี้3ลูก โอเคครับผมกว่าจะผ่านได้โหล่อไป3นาที ก็ถือว่าเพลินๆดีนะแต่เสียอยู่อย่างเดียวเลยคือถ้าเกิดเล่นคนเดียวอ่ะมันจะไม่ได้ของรางวัลไงของรางวัลจะอยู่ที่ challenge ด้านขวานะครับนี่ไงเห็นไหมคือเราเล่นคนเดียวเราไม่ได้อะไรเลยอ่ะแล้วตอนนี้มันไม่มีคนเล่นอ่ะคือเกมควรจะสร้าง bot เอาไว้ให้อ่ะไม่ก็ถ้าเกิดเล่นคนเดียวแล้วได้รับรางวัลด้วยก็โอเคนะครับถ้าเกิดว่าได้รับรางวัลแล้วไปไหนต่อดูด้านบนเห็นไหมมันมีอย่างอื่นอยู่ด้วยเช่น item อันนี้ก็คือพวก costume ต่างๆของเรานั่นเองนะครับผมถ้าเกิดยังไม่มีก็ต้องไปที่ร้านค้าก่อนเนาะร้านค้านี้ก็จะมีพวก costume ขายเห็นไหมครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยเนาะแล้วมันมีตัวละครอื่นๆอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมก็ต้องซื้อมาก่อนนะครับไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เนาะ และส่วนสุดท้ายก็คือ Battle Pass นั่นเองครับถ้าเกิดเล่นคนเดียวเลเวลของ Battle Pass ก็ไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็น่าเสียดายจริงๆครับผม เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับไปดูตั้งค่ากันบ้างดีกว่าด้านขวาบนเลยนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองเนาะจะเห็นว่ามันมีคำสั่ง setting ที่มีการเปลี่ยนภาษาซึ่งเกมนี้มีภาษาไทยใช่ป่ะผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วและในหน้าจอเนี้ยมันยังมีคำสั่ง redeem code หรือว่า item code ด้วยนะใครมีก็มากรอกได้ที่ตรงนี้เลยส่วนการตั้งค่ากราฟิกก็มีนะครับในนี้ผมปรับสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับคือตัวเกมก็ใช้กราฟิกสูงในระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นแบบ 3D ไงถ้าเกิดใครกระตุกก็ลองมาปรับลดดูเนาะแล้วก็เรื่องของการบังคับในนี้จะสามารถปรับความเร็วในการหันหน้าจอได้นะครับแล้วก็ปรับปุ่มกดได้ด้วยนะเผื่อใครไม่ถนัดก็ลองปรับดูกันละกันงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันนะครับไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ